สวัสดี เอฟ ซี ค่ะ มาแล้วค่ะ ได้เอาภาพบรรยากาศของ <laughs> เด็กๆฉีดวัคซีนมาให้ชมนะคะ อันนี้เป็นชบานะคะ ชบา ฉีดวัคซีนนะ เป็น เป็นลูกคนโตของแม่เฟื่องนะคะ นุกตั้งชื่อเขาว่าต้นเงินนะคะ เป็นตัวผู้นะคะ ต้นเงิน น้องฉีดวัคซีนนะคะ เข็มแรกแล้วก็น้องได้หยอดเห็บหมัดด้วยนะคะ เพราะว่าเซตของเซตของเอ่อชวนชม เซตของอัญชันนะเขาหยอดไปแล้ว เซตนี้สามตัวนี่ก็ได้หยอดเหมือนกันนะคะ หยอดเห็บหมัดด้วย แล้วก็ทำวัคซีนเข็มแรกนะคะ นุกก็ยิ่งหนักใจว่ากลัวเขาจะกัดหมอนะคะ อันนี้ฉีด ฉีด ฉีดยานะคะ ยิ่งหนักใจว่ากลัวว่าเขาจะ จะเจ็บแล้วจะกัดหมออะไรเงี้ย อันนี้ก็เป็นเซตสองที่นุกเอามาคืออัญชันนะคะ เป็นเข็มที่สามของพวกอัญชันใบบัวแล้วก็ชวนชมนะคะ ชวนชมตัวหนักมากนะคะ สองกิโลเลย ชวนชม ไปสองเที่ยวนะคะ เอามอเตอร์ไซค์ไปพาเด็กไปสองเที่ยวก็ล้า ล้าเหมือนกันนะคะ <coughs> เนี่ยค่ะ ตอนมาถึงตอนแรกก็จับชั่งน้ำหนักนะคะ พอดีนุกก็เรียบเรียงคลิปไม่ ไม่ถูกนะคะ อันนี้ก็คือตอนชั่งน้ำหนักก็แล้วกัน นี่เป็นเจ้าชวนชมนะคะ หนักสองกิโล หนักกว่าเพื่อนแล้วก็ตัวใหญ่กว่าเพื่อนนะคะ ต่อไปอัญชัน อัญชันก็กิโลกว่านะคะ อันนี้กลับมาแล้วนะคะ <laughs> กลับมาแล้ว เจ้าต้นเงิน กลับมาคงจะเมื่อยการเดินทางนะคะ ดูท่านั่งเขา เดี๋ยวหนูก็ให้เขากินอาหารเสร็จเขาก็เลยนั่งพักผ่อนอย่างนี้นะคะ แต่เด็กๆก็ปลอดภัยดีนะคะ ไม่ได้เป็นอะไร แต่ว่าชบามีตัวอุ่นๆ ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรไหม สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ